เอานะผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่น้องชาวนักปั่นกันด้วยนะผมวันนี้มีเกมกีเลงนะผมซึ่งวันนี้ก็ไปเร็วหน่อยนะ นี่ก็ชมมา500ผมก็ไปที่ bet 20เลยครับผม10พอ โอเคครับวันนี้ไปเร็วหน่อยครับผมไปเร็วหน่อยนะครับผมวันนี้ไม่สบายแล้วครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็เล่นเพื่อความบันเทิงส่วนตัวของผมเองครับผมไม่ได้ทำตามนะ เด็กที่อายุถึง18 ปีเนี่ยก็ควรจะได้คำแนะนำด้วยนะครับผม ไปแล้วคิวมาครับแล้ววายมาต่อครับ แล้วยังไงครับดอกนี้ครับไหลกันไปครับ แล้วมาแล้วผมหนึ่งแตกแล้วครับ2 3 4ครับ ไปครับ มันจะไหลหรือเปล่าต้องมาดูอีกทีครับ สวยงามครับวายมาต่อแล้ว โอ้ยดอกนี้สวยจัดเลย2,700นะครับโอ้โห ประกาศต่อ900ครับ แหมไปโอ้ยจัดเต็มเลยทีเดียวครับผม เปิดอเมริกาครับ3,000 กว่านะครับผม แล้วยังไงครับ ไม่มานะครับผมไม่เป็นไรนะครับ ไปดูกันต่อนะครับ สวยครับวายลงมาเอ๊บ สวยครับ แล้ววายมาอีกแล้วเจมาครับสวย ไหลกันไปไหลกันไป วายเต็มกระดานตรงนี้ เต็ม คาราเบล รู้เรื่องครับผม สวยงามครับแหม่ ซุปเปอร์มีไก่1,900ครับผม ก็เดี๋ยวไปต่อยสักเอาไปหน่อยแล้วกัน สักนิดนึงเอา มาดูกันนะครับ ยังไงจะไหลหรือเปล่าไม่ไหลครับไม่เป็นไร ไหลเปล่ารอบเนี้ยไหลไหม เจมา10มาช่องแรกป่ะ10มาแล้วแหละ สวยเจมาช่องแรกป่ะ วายมาสวยงามครับ10เอ้ยเจช่องแรกเจผมไม่ไหลนะครับ เอาหน่อยครับเอาหน่อย มากันหน่อยครับเป็นรุ่น เฮ้ยไม่มาเลยเหรอ เฮ้ยอะไรเกินไปครับเปล่าฮัลโหล กดเองหน่อยนะ กดปุ๊บมาปั๊บเลยไหมฮัลโหลถามจริง เอาวายมาครับยังไงไหลหรือเปล่า เหมือนจะไหลนะครับสวยงามกบทองครับ แล้วไงวายมาลงต่อสวยงามแล้วไหลต่อไหมเจต่อครับแล้ววายมาอีก เอมาต่อครับสวยงามทีมงานหน่อย2,800ครับผมนะ9,300แล้วนะ โอ้โหไหลอีกไหมเคโอ้โห มีอีกไหม มีอีกไหมอากาศ ไม่มีนะครับโอ้โห โอเคผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวกันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ